สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ พอดีช่วงนี้ได้สั่งพระทางออนไลน์มาอยู่สักสามชิ้นนะครับ เป็นพระที่ผมชอบก็คือเป็นพระของจังหวัดพัทลุงลำปางและก็ยะลานะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่ ผมผูกพันนะครับ ผมก็เจอแล้วก็อยากจะเก็บนะครับ ก็เลย สั่งมามีสามชิ้นนะครับ ก็จะเป็น พระสังฆจายของ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ที่ลำปางนะครับ แล้วก็มีพระสังฆจาย ของหลวงพ่อทวดนะครับ ของสายอาจารย์ชินนะครับ วัดเมืองยะลานะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ อันนั้นน่าจะเป็นปีสี่สิบนะครับ หลวงพ่อเกษมเจ้าสัวเนี่ยน่าจะเป็นประมาณปี อ่า คิดว่าน่าจะสามห้านะครับ แล้วก็ มีอาจารย์เซนวัดท่ามีหลำวัดอินทราวาสของพัทลุงรุ่นแรกเนี่ย ปีสามสามนะครับ ก็เจอทั้งสามชิ้นก็เลยสั่งมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ก็แพ็คมาอย่างดีทั้งหมดเลยนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าข้างใน แต่น่าจะ ปลอดภัยดีนะครับ ดูจากการแพ็คนะครับ พอดีวันนี้ไปรษณีย์มาทีเดียวพร้อมกันนะครับ ก็เลยแกะ ครับเพื่อน เพื่อนๆก็คงมีประสบการณ์สั่งพระทางออนไลน์เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เราไม่ต้องออกจากบ้านก็ หาบูชาวัตถุมงคลได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยก่อนที่จะ บูชาเหรียญหรือวัตถุมงคลอะไรยังไงก็ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นของวัตถุชิ้นนั้นสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นเบื้องต้นในการ ที่เวลาเราเห็นรูปภาพที่ถ่ายมาแล้วก็ลงในโซเชียลเนี่ย มันทำให้เราดูง่ายนะครับ ว่าแบบความรู้เบื้องต้นเรา น่าจะไม่เพี้ยนนะครับ อ่านี่นะนะได้มาสั่งกระจายมานะครับ อันนี้ของวัดเมืองยะลานะครับ ปีสี่สิบสร้างโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดอีกทีนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แกะให้หมดก่อนนะครับ คือถ้าอยู่ในแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างปลอดภัยเนี่ย ผมคิดว่าก็สะดวกนะครับ มันสะดวกทั้งเราและเขาด้วยนะครับ ต่างคนต่างก็ได้แลกเปลี่ยนสะสมกันนะครับ โหนี่แพ็คมาอย่างดีนะครับ เหรียญเดียวนะครับ แต่พัน bubble มาแบบ อันนี้อาจารย์เซนรุ่นหนึ่งนะครับ หลังจะเป็นยันห้านะครับ อ่ามาถึงหลวงพ่อเกษมเจ้าสัวครับ คือผมชอบวัตถุมงคลที่เป็นเจ้าสัวนะครับ อยู่โดยส่วนตัวส่วนใหญ่จะเป็นทางสายของหลวงปู่บุญนะฮะ แล้วพอสายเหนือเนี่ยมีของหลวงพ่อเกษมผมก็เลยชอบเป็นพิเศษนะครับ และอันนี้ก็มีเป็นพระผงนะครับสองชิ้น เป็นรูปท่านหนึ่งแล้วก็เป็นพิมพ์เจ้าสัวอีกหนึ่งนะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็เลย อยากได้นะครับ ก็เลยเช่ามานะครับเนี่ยนะอยู่ในกล่องอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นพิมพ์เจ้าสัวเห็นไหมฮะ ทั้งคู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวัตถุมงคลพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้สรุปพร้อมกันทีเดียวสามชิ้นไปเลยนะครับ เป็นอะไรที่ชอบทั้งหมดนะครับเพราะเป็นจังหวัดลำปางจังหวัดพัทลุงแล้วก็จังหวัดยะลาที่ผมผูกพันทั้งสามจังหวัดนะครับ ถ้ามีวัตถุมงคลสามจังหวัดนะผมจะส่วนใหญ่จะเก็บเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากอะไรก่อนดี เอาเป็นใต้สุด แดนสยามก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือจังหวัดยะลานะครับ เนี่ยนะครับเป็นพระสังกัจจายน์ที่วัดเมืองยะลาตอนสมัยผมอยู่ตอนเด็กๆนะครับ เขาจะมีพระสังกัจจายน์เป็นรูปเคารพองค์ใหญ่อยู่เลยและท่านอาจารย์ชินเนี่ยก็เป็นสายหลวงพ่อทวดที่ต่อมาจากอาจารย์นองอาจารย์ทิมโดยตรงแล้วก็เป็นสหธรรมิกกันร่วมร่วมร่วมยุคกันนะครับ ผงต่างๆที่เป็นของหลวงพ่อทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดต่างๆอะไรพวกนี้ก็จะตกทอดลงมา อยู่ที่วัดเมืองยะลาท่านก็จะเอามาผสมมวลสารปลุกเสกเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลที่เป็นเกี่ยวกับ เนี่ยฮะเหมือนดินกากยายักษ์อะไรพวกเนี้ยก็จะมีส่วนผสมของปีเก้าเจ็ดอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นแช่น้ำมนต์ฝังตะกรุดเห็นไหมฮะแต่จริงๆมีกล่องนะฮะผมเคยแบบมีแบบมีกล่องแต่องค์นี้ไม่มีกล่องซะแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับขอองค์พระสมบูรณ์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ เนี่ยนะฮะจะเป็นรูปพระสังกัจจายน์นั่ง อิ่มเอิบอยู่แบบนี้นะครับ ผมเคยทำไปใน อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับพระสังกัจจายน์ครั้งหนึ่งนะฮะองค์นั้นมีกล่องนะครับ ผมก็เริ่มเก็บนะครับถ้าเจออีกผมก็จะเก็บอีกนะครับ เป็นอะไรที่ชอบนะครับ เนี่ยนะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมียันประจำตัวของท่านนะครับ เนี่ยเขียนว่าพ่อท่านชินนะครับ เนี่ยโชติโกนะฮะวัดเมืองยะลานะครับ รุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือสองพันห้าร้อยสี่สิบสร้างโรงพยาบาลนะครับ นะสวยงามมากๆนะครับ มีมวลสารที่เป็นดินกากยายักษ์แล้วก็ ทุกอย่างที่เป็นสองสี่เก้าเจ็ดสมัยยุคอาจารย์ทิมก็ ส่งมานะครับผมมีสังกัจจายองค์ปีสองพันห้าร้อยห้าองค์นั้นก็มีมวลสารทั้งหมด ของปีเก้าเจ็ดอยู่ในนั้นเยอะนะฮะก็เคยทำคลิปไปแล้วเพื่อนๆลองไปหาไล่ดูนะผมจำ อี พี ไม่ได้นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ทีนี้อาจารย์เซนเนี่ยผมก็เคยเพิ่งทำไปน่าจะไม่นานนะครับน่าจะทำเป็นเหรียญคู่ไปตอนนั้น ก็จะเป็นเหรียญเหมือนไข่ปลาล้อมอย่างเงี้ยนะฮะองค์นี้ผิวค่อนข้างสวยเลยนะครับ ยังเป็นผิวลุ้งประกายไม่ผ่านการใช้เลยครับนี่เห็นไหมฮะ สวยมากๆเห็นแล้วก็เลย รีบเช่านะครับเพราะเป็นพระจังหวัดพัทลุงครับ อาจารย์เซนเนี่ยท่านท่านละสังขารไปนานแล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญตายนะครับแต่เป็นรุ่นแรกของท่านนะครับ ข้างหลังจะเป็นยันห้านะครับถ้าเป็นรุ่นแรกนะครับเนี่ยนะฮะจะมีพศเขียนว่า สองห้าสามสามนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เป็นยันห้านะครับ แล้วก็วัดอินทราวาสอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงแบบนี้นะครับ นี่คือรุ่นหนึ่งนะครับ เห็นไหมองค์นี้คือผิวลุ้งเลยผมเห็นแล้วก็ ยังไงก็ต้องเก็บนะครับเพราะว่ายังมีสภาพเดิมมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดู ซูมสักนิดนะครับเนี่ยนะครับเพื่อน เห็นไหมสวยงามนะครับหลวงพ่อเซ็น นะอินทัสโรนะครับ เนียบนะฮะเหรียญนี้ใช้ได้เนื้อลุ้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เก็บเดิมมาเลยนะครับเนี่ยสามสิบกว่าปี ก็ยังสวยอยู่นะครับ เนี่ยนะขอบตัดนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับตัดไม่ขาดทีเดียวนะครับมีคลื่นคลื่นนะครับผม เนี่ยนะฮะ ชอบวัตถุมงคลอันไหนก็อ่านเพิ่มเพิ่มแล้วก็เวลาเห็นภาพนะครับ จะได้ตัดสินใจเบื้องต้นได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ ศึกษาแล้วก็สะสมนะครับไปเรื่อยๆนะครับถูกแพงไม่ว่ากันนะผมว่าผม ไม่ได้เกี่ยวกับราคานะครับวัตถุมงคล ของแพงในยุคนี้ก็เคยเป็นพระแจกในยุคก่อนมาทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เลือกที่เจตนาดีๆมวลสารดีๆ อะไรดีๆรวมๆกันนะครับแล้วก็เก็บนะครับ ก็จะได้ สิ่งดีๆมา เก็บสะสมนะครับนี่นะครับประมาณนี้อ่าทีนี้เรามาดูชิ้นสุดท้ายนะครับเพื่อนๆสังกระจายไปแล้วนะครับ เหรียญหลวงพ่อเซ็นไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นพระภาคเหนือบ้างนะครับของเชียงรายเนี่ยผมก็เก็บเริ่มเก็บหลายๆชิ้นนะครับ เนี่ยนะ อันนี้จะเป็นชุดกล่องคู่นะครับ จะเป็นหลวงพ่อเกษมเรารู้กันอยู่แล้วท่านเป็นอริยสงฆ์องค์หนึ่งเลยนะครับสำคัญของประเทศไทยเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะของภาคเหนือนะครับ เนี่ยนะเป็นรุ่นกรรมการบารมีแปดสิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนเนี่ยสองห้าสามห้านะครับสำนักสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะครับ ก็จะมีคู่อย่างนี้นะครับมีตะกรุดเงินด้วยนะครับทั้งสององค์เลยนะครับแล้วก็มีจีวรด้วยที่ สังฆติของหลวงพ่อเกษมเห็นไหมฮะ น่าใช้มากๆนะครับ ผมก็เลยเห็นแล้วก็ต้องรีบเก็บนะครับเพราะอยากเก็บไว้ชอบ คือความเชื่อของพระเจ้าสัวเหมือนที่เราเคยได้ยินมานะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่หลวงปู่บุญที่วัดกลางบางแก้วนะครับน่าจะเป็น original ของพระทรงพิมพ์นี้นะครับพิมพ์เจ้าสัวนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อโลหะนะฮะตอนนั้นแล้วก็ท่านแจกให้กับ เจ้าของกิจการต่างๆนะครับปรากฏว่ายิ่งแขวนยิ่งมีฐานะร่ำรวยมากขึ้นจนกลายเป็นวัตถุมงคลที่เรียกว่าเจ้าสัวนะครับสืบต่อกันมา หลังๆวัดอื่นก็เริ่มสร้าง รูปแบบทรงนี้ขึ้นมานะครับที่ลำปางของหลวงพ่อเกษมก็สร้างเหมือนกันเนี่ยฮะก็เป็นรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับซึ่งผมชอบนะครับเห็นไหมครับเป็นพิมพ์เจ้าสัวเลยนะครับ แล้วก็มีตะกรุดด้วยนะครับ ด้านหลังนะฮะก็จะเป็น ข้อความนะครับ ผมน่าจะเคยทำรุ่นนี้ไปครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับไม่ทราบ อี พี เท่าไหร่เป็นองค์นี้นะครับแต่ตอนนั้นได้มาเป็นองค์เดี่ยวๆนะครับไม่ได้เป็นคู่แบบนี้นะครับ ก็เนี่ยนะฮะ ข้อความเยอะนะฮะประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มีองค์หนึ่งที่เป็นรูปเหมือนท่านนะครับนั่งอยู่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือพอดี กล่องเนี้ยมีรูปองค์นี้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นกล่องคู่แล้วก็มีกล่องเดิมนะครับผมก็เลยอยากได้เก็บเพิ่มนะครับ ก็เลยเช่ามาทางออนไลน์นะครับ เนี่ยนะฮะ บารมีแปดหนึ่งครับ สวยครับออกแบบดีนะฮะ เนี่ยองค์เท่ากันนะครับเป็นเจ้าสัวแล้วก็เป็นรูปท่านหนึ่งอัน ก็เลยเก็บครับ โอเควันนี้เราก็ unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อน ผมก็สั่งไปหลายวันแล้วแหละมาพร้อมกันพอดีช่วงนี้ไปรษณีย์อาจจะ ยุ่งนิดนึงเพราะเป็นช่วงปีใหม่แล้วนะครับ ก็ของน่าจะเยอะมากนะครับ ก็เลยช้านิดหน่อยนะครับ ปกติเนี่ย ถ้าส่งเมื่อวานวันนี้ก็ถึงแล้วแต่อาจจะอาจจะสองสามวันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆด้วยทุกอย่างที่เป็น สามอย่างแต่สี่ชิ้นที่ผมเอ่ยไปนะครับเนี่ยนะครับคู่นี้เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับอยู่ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเซ็นวัดท่ามีหลำนะครับพัทลุงนะครับ แล้วก็พระสังกัจจายของยะลานะครับ วัดเมืองนะครับ ท่านชินนะครับ เนี่ยนะครับทั้งหมดเลย โอเคครับเพื่อนขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งมาตลอดเลยนะครับวันนี้ก็ หนึ่งคลิปนะครับ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ